ชั้นเชิงในการหาช่องหลีกหลบโบวี่ในมือคู่ต่อสู้ เขาไม่กระหายใคร่หวังเสียแล้ว ต่อหน้าต่อตาความตาย เขาเพียงให้เขาเลี่ยงการถูกกระชากชีวิตเท่านั้น ทุกสิ่งเป็นไปตามสัญชาตญาณ เอ็ดหลังวังสะบัดร่างพระกถีบขาขวาชาออกทางด้านซ้ายที่กำลังอำนวยให้ โบวี่มหาภัยจิกปลายของมันกรีดพาดทรวงอก ดิ่งลึกเข้าชายโครงขวาเกือบครึ่งเล่ม วัยรุ่นวังหลังตัวโกง แหลมสิงกระชากมีดออกไม้กระซวกให้สิ้นชื่อ วายร้ายไบเล่ตวัดแขวนคว้าข้อมือซ้ายเพื่อนสีจนเซกลับหลังพร้อมกับแหกปากตะโกนใส่หูมือมีด ไอ้บ้ามึงจะติดคุกหัวโต แหลมสิงหันกลับไปเบิกตาวาวมองดูเจ้าถิ่นที่นอนพิงข้างฝาไม้ห้องแถวใช้สองมือประกบอุดบาดแผลเหมือนเกรงไส้จะทะลัก แต่ไม่ไหวมีร่องให้เลือดล้นทะลักมาตามง่ามนิ้วมือ ก่อนยุทธการเหี้ยมหันของกลุ่มประลัยกัลป์ตะเลิดนอกลู่จนถึงขั้นบีบน้ำตาฟังเสียงสวดพระอภิธรรม ได้มีกลุ่มชายฉกรรจ์นับสิบตะโกนเอะอะวิ่งเลี้ยวมายังสนามนักบูทุกคนในมือมีมีดไม้ครบครัน หมูตรอกหม้อ หนึ่งในทีมวัยรุ่นข้ามถิ่นร้องบอกพรรคพวก เฮ้ยมันแหกกันมาอีกแล้วเว้ย ถอยเถอะไอ้แดง โมวัดอินย้ำหน้าตื่นเสียงกระเสา แดงไบเล่เห็นเกมอับเขาก็ชากแขนเพื่อนสีติดจรวดตีน สวมวิญญาณนักวิ่งร้อยเมตรเต็มเหยียด พลพรรคทั้งหลายถอยกระทันหันคงทิ้งหยดเลือดและกลิ่นคาวฝากแก่เจ้าถิ่นไว้ทั่วหน้า เบื้องหลังเหตุการณ์ล่วงไปคราคาบูล้างผลาญของบรรดาวัยรุ่นทั้งสองแก๊งลือลั่นลุกลามไปทั่วยุทธจักรวัยรุ่นไม่ต่างผู้นำโลกฉีกสนธิสัญญาสันติภาพเตรียมประกาศสงคราม ใจกลางนครที่วัฒนธรรมไทยถูกบีทาจากอารยธรรมตะวันตกอิทธิพลแห่งความเสื่อมโทรมขยายกรงเล็บครอบคลุมย่านสวนมะลิสะพานดำโรงเลี้ยงเด็กวรจักรจรดเฉลิมเขตปลุกใจวัยรุ่นให้เห็นธรรมเป็นยาขมน่าเบื่อไปทุกขณะ ข้างโรงหนังเฉลิมเขตบนชั้นสองตึกแถวเอาเป็นสถานที่ตั้งโต๊ะบิลเลียดทุกโต๊ะคับคั่งสมาชิกส่วนใหญ่มีแฟนๆวัยรุ่น เสียงเชียร์เสียงลูกบิลเลียดกระทบกันตลอดจนเสียงกระทุ้งด้ามไม้คิวกระแทกพื้นดังระงม บางคราวก็เงียบงันเมื่อถึงจังหวะพิชิตลูกเด็ดขาดเพื่อนำไปสู่ชัยชนะ ชายหนุ่มวัยประมาณใกล้รับหมายเกณฑ์ผิวเหลืองร่างสูงทะมึนหน้าตาชวนมองว่าเข้าขั้นหนุ่มหล่อทรงผมราบเรียบมีรอยแสกซ้ายและปัดเส้นผมข้างหน้าให้ลงปิดหน้าผากเล็กน้อยทำให้ดูเก๋ เขากำลังถือไม้คิวเดินวนไปรอบโต๊ะอย่างใช้ความคิด บนโต๊ะวางลูกเลือดสีดำเหลืออยู่บนโต๊ะอีกลูกเดียวโดยไม่นับอีตัวซึ่งเป็นลูกขาว ถัดขึ้นไปบนกระดานบอกตัวเลขการชิงชัยสนุกเกอร์เกมนี้บอกแต้มใกล้เคียงกัน คู่ต่อสู้บนสักราชเขียวขจีชื่อเปียกซ่า รูปองค์สูงเพรียวทว่าเกล่ง ทรงผมตัดเกลียนแบบอเมริกันดวงตาแข็งด้านและเฉยชาจับจ้องอยู่ที่ลูกสีดำโดดเด่นบนโต๊ะเช่นกัน หนุ่มแรกชื่อพันหลังวังหัวหน้าถิ่นผู้ชักชวนบรรดาวัยรุ่นทั้งหลายตำบลให้มารวมกันที่นี่ วังบูรพา สำหรับคู่ชิงเกมสนุกเกอร์กิตติศัพท์ไม่ด้อยนักเพราะเขตมหานาคผดุงกรุงเกษมจรดตลาดโบเบมีเขาละที่ระบือกว่าเพื่อน วัยรุ่นหลังวังหุ่นงามเริ่มพาดมือซ้ายวางลงทาบผิวสักหลาดบนโต๊ะ ดวงตาจ้องเขม็งแน่วแน่อยู่ที่ลูกสีดำ เขาวางไม้คิวอย่างนิ่มนวลลงมาล่องนิ้วหัวแม่โป้งและนิ้วชี้ซอยไม้คิวไปมาหาจังหวะ พันหลังวังกระทุ้งด้ามคิว ปลายไม้ติดหัวช็อกกระทบลูกสีขาวพุ่งลิ้วราวกับจรวดแซตเทิลพุ่งทะยานออกจากยานแม่ ไม่ทันที่ลูกขาวจะตบลูกดำลงปลายโต๊ะหลุมหก ลูกบิลเลียดอีกลูกหนึ่งก็ลอยข้ามมายังโต๊ะสองวัยรุ่นปะไลกันเตะลูกขาวจนกระเด็นออกนอกโต๊ะ แฟนๆที่นั่งลุ้นอยู่รอบโต๊ะตีหน้าไม่ต่างกว่าเจอขี้ป้ายหน้า เจ้าถิ่นหลังวังไม่ได้สะทก เขาค่อยๆเงยหน้ามองไปยังที่มาของลูกบิลเลียดปริศนาก็เจอลูกในตาแดงก่ำของเวียนเฉลิมเขตเพื่อนร่วมทีมของเปียกซ่าจ้องอย่างประสงค์ร้าย ก่อนวัยรุ่นวังบูรพาและนักเลงมหานาคเอ่ยขึ้นอย่างหัวเสียมึงผิดกติกาไอ้เวียน ไอ้บัตรหมาพันเหนือชั้นของมึงเล่นมาสามเกมมันชนะรวดแต่ไม่เคยให้แต้มต่อ นักเลงผู้ครองถิ่นเฉลิมเขตเถียงหน้าแดง เรื่องของกู จอมซ่ากระชากเสียง อยากเห็นของจริงก็ต้องลองเมื่อลองแล้วกูรู้เองมึงไม่เกี่ยว กูถือเดิมพันมึงอยู่นะ อย่างนั้นมึงก็แจ๋ว พันหลังวังสอดอย่างมันใส่น้ำเสียงแตกกล้าว มึงควรลอง เวียนเฉลิมเขตต่อคำ สองวัยรุ่นก่อเรื่องวุ่นทันที ต่างคนต่างโยนไม้คิวกระหน่ำกันราวกับว่าชีวิตเหมือนสวะหรือขยะโสมม เปียกซ่าวางเฉยชมสองดาวดังห้ำหันกันอย่างคลึ้มอก อาจมหานาคและวันเฉลิมเขตผู้เป็นน้องชายเต้นผางผางอยากออกรบเต็มประดาแต่ก็จนใจที่นักเลงซ่ามหานาคไม่ลงมือ ถึงเปียกซ่าตัดใจเปิดสังเวียนเรื่องก็ไม่เป็นต่อนักเพราะคู่หูพันหลังวังอันมีต้องคลองเตยมีท่าเรือตลอดจนไอ้สิงห์ไผ่ตันยืนตั้งหลักคุมเชิงอยู่ไม่ห่าง ขบวนท่าการดวลไม้ดำเนินไปไม่เกินยก ไม้คิวในมือพันหลังวังฟาดก้านคอเวียนเฉลิมเขตจนไม้หักสะบั้นเหลือติดคามือหนึ่งในจอมประลัยกัลป์วังบูรพายาวแค่ศอกเศษเท่านั้นเอง ส่วนผลงานส่งไอ้เวียนหมุนปัดปัดปะทะขอบโต๊ะบิลเลียดทำท่าคล้ายกันจะกองอยู่ข้างโต๊ะ วัยรุ่นวัยวุ่นหลังวังกระดอกไม้ที่เหลือติดมือซึ่งแหลมไม่ต่างจากเหลาเตรียมพุ่งสุดลาก ไอ้พัน เปียกซ่าออกโรงแผดเสียงลั่น ผู้ถูกเรียกชะงักมือสะกดใจทิ้งแขนซ้ายลงข้างกายมือขวาโยนไม้คิวปลายแหลมเข้าใต้โต๊ะบิลเลียดกล่าวเสียงเครียดกับวัยรุ่นมหานาค ไอ้เปียกกูไม่ได้มาหาเรื่องเว้ยไอ้เวียนมันอยากอ้อนตีนกูเอง กูไปนะ พันหลังวังนำพลพรรคกลับลงชั้นล่างจากไปแล้ว วันเฉลิมเขตน้องชายไอ้เวียนประกาศก้องขณะประคองพี่ชายกลับลงมาจากโรงบิลเลียด ไอ้สัตว์กับหมาพันกูจะให้มึงจบอย่างเจ็บที่สุด สลัมท่าเรือคลองเตยยามที่ดวงจันทร์มีดวงดาวเข้ามาเสริมเป็นสะใภ้บอกราตรีกาล ถนนอาจนรงค์เหมือนสภามืดตอนสสฉ่ำถือตะเกียงเดินเข้าประชุม สองฝากฝั่งคลาค่ำเนืองแน่นด้วยคนจนซึ่งกระเสือกกระสนเข้ามาปลูกสร้างเรือนหอลอไล่ ซับน้ำคลำและสิ่งแวดล้อมเสริมความเติบโตตามนิสัยผู้คนรุ่นก่อนประดุจเชื้อเลวที่ห่างไกลการพัฒนา ที่ล็อกหกบนม้านั่งยาวและบนขอนไม้กับกองไม้ที่กลาดเกลื่อนริมทางรถไฟระงมไปด้วยเสียงเพลงเสียงกลองและหีบเพลงปาก พอนักเสียงปรบมือให้จังหวะ สองแถวเล็กวิ่งรับชาวสลัมจากตลาดคลองเตยไปสุดโรงหมู โดยใช้ถนนอาจนรงค์กระสัญจรอยู่ลงตรงปากทางเข้าล็อกหก รถคันนั้นส่งวัยรุ่นสี่คนลงตรงปากทางเข้าล็อก ทั้งสี่เดินเรียงเดี่ยวกัน ผู้เดินนำหน้าผิวดำร่างหนาผมดำหยิกหย่อย พอใกล้วงมโหรีกลุ่มวัยรุ่นต่างๆก็กลับหยุดสงบเสียงอย่างกระทันหัน เฮ้ยพี่หมีมาว หนึ่งในกลุ่มนักเลงเพลงยามค่ำเอ่ยขึ้นลอยๆเมื่อทุกคนคล้อยหลังไปได้ไม่เกินสามเมตรก็บังเกิดเสียงประหลาดหวานเจื้อแจ้ว คนเดินตามหลังพี่หมีหุ่นหน้าฟัดชิบหายเลย ปากเสียอีน้อยเพื่อนพี่หมีเขานะเว้ย อีกนางบอกหวังเอาบุญเพื่อนสาวปากกล้า กูไม่ได้ว่าอะไรนี่ว่าเขาเป็นเมียพี่หมีก็ว่าไปอย่าง นางเดิมเทียงชอดชอด หน้าเขาอ่อนกว่าหน้ามึงแย่นักอีน้อย สาวในกลุ่มที่ยังไม่เคยปลีปากขั้นปากจนได้ อ้าว สาวเดิมอุทานเสียงดังแล้วต่อความ แกงักข่าวพ่อมึงจะมาคอยอ้อนแม่ขอดูดนมให้รำคาญใจหรือไง จบคำเหล่าโสเภณีผู้โหนบันไดลิงหากินกับกะลาสีเรือต่างชาติก็บังเกิดเสียงหัวเราะอย่างชอบอกชอบใจ คนที่เดินตามหลังหมีท่าเรือไม่ได้สนใจกลุ่มสาวออกเทนสุ เพียงแต่คิด คิดว่าผลิตผลในวันข้างหน้าของพวกเธอจะได้อะไรและจะเหลืออะไรในบั้นปลายชีวิตซิฟิลิสกับโกโนเรียย่อมเป็นบำเหน็จที่แน่พอกับลูกที่ไม่มีพ่อ ส่วนลูกถ้าเกิดออกมาได้แม้อาจรอดจากสภาพพิการตามส่วนของร่างกายมันจะหนีพ้นแวดวงชาวสลัมไปได้หรือ ลึกเข้าไปอีกเกือบร้อยเมตรท่ามกลางสะพานไม้เก่าๆเหนือน้ำเน่าข้างทาง มีนักพนันชายหญิงและเด็กๆต่างชะเง้อชะโงกนั่งบ้างยืนบ้างจับจ้องแทงไฮโล สำนึกของพันหลังวังกับเรื่องแรกยังไม่ทันเคลียร์ แสงเทียนไขที่ลอดออกมาจากวงนักพนันได้ส่งภาพขยายให้เขาได้เห็นสิ่งที่ไม่บังควรเกิดขึ้นจากบรรดาชาวสลัมที่กำลังก้มหน้าก้มตาฝักใฝ่กับอบายจนต้องสะท้อนใจ เด็กชายอายุไม่ถึงสิบห้าขวบสองสามคนและจนเงินหมดกระเป๋าและก็ยังสู้ยืนหน้าหมองชะโงกมองไม่ยอมตีจากไปง่ายๆกระทั่งสินแสข้างบ่อนออกปากไล่ ไปได้แล้วพวกมึงอ่ะวิ่งขายให้ได้อีกสักสิบตัวแล้วค่อยมาเล่นปะ พันหลังวังเดินตามหมีท่าเรือโดยสงบเพียงกิริยา แต่สิ่งที่เพิ่งผ่านตามมาหยกหยกเต้นร่าเร้าความคิดและคิดว่าเขาช่างโชคดีที่เกิดไกลสลัมกระนั้นก็ยังไม่ถึงขนาดคาบช้อนทองจากการป้อนของมือแม่นม หมีท่าเรือหยุดลงยังหน้าบ้านชั้นเดียวตัวบ้านเก่าโทรมๆแต่อย่าพออาศัยซุกตามประสาจนได้ราวสักสิบคน รอบๆตัวบ้านดูเหมือนใช้ไม้อัดตีเป็นฝาเสียเป็นส่วนใหญ่หลังคาบุสังกะสีเก่าๆทั้งหมดหายเข้าไปในบ้านและปิดประตูลงกลอน ถัดฝาไม้อัดกั้นห้องด้านหน้าทั้งสี่วัยรุ่นเห็นสองชีวิตวัยไล่ๆกันตั้งวงลอกกัญชากันจนควันตลบ ไอ้เหี้ย หมีท่าเรือลุกพี่ด่ากราด กูให้มึงไปทำแผนพังมาเรือนอตันเสือกมานั่งเฝ้าบ้องจนเขียงสึก ฉันไปแล้วไปกับไอ้ก้าน ไอ้เปียตอบ แล้วได้ความไหม ต้องคลองเตยยัดคำถามบ้าง เรียบร้อยครับพี่ต้อง ยามเรือมีกี่คน สิงห์ไผ่ตันเสริม สี่คน ฝรั่งกะลาสีสองไทยยามสอง ไอ้ก้านเฉลย กูอยากไปดูสถานที่ให้เห็นกับตา นี่ยังหัวค่ำอยู่แล้วก็มาวางแผนกันทันอยู่แล้ว ไอ้หมีหาเรือเจอสักลำได้ไหม ผู้พูดคือวัยรุ่นเจ้าถิ่นวังบูรพา พันหลังวัง ตกลง พวกมึงอ่ะถ้ายังออกไปรอหน้าโกดังสามก็แล้วกัน เรือจ้างปราศจากประทุนแล่นฉิวฝาระลอกขึ้นเจ้าพระยามุ่งไปยังเรือเดินสมุทรลำใหญ่ที่ทอดสมออยู่กลางน้ำมีการประดับไฟทั่วเรือสว่างจ้า เรือจ้างลำนั้นแล่นใกล้เข้าไปจนแลเห็นสภาพบนเรือชัดตา ดาวดังหลังวังผู้เป็นหัวหน้าทีมสั่งให้เคลื่อนเรือไปจนรอบเรือใหญ่จึงวกกลับขึ้นฝั่ง เป็นยังไงวะ หมีท่าเรือเอ่ยเสียงเรียบ ลงมือตามเวลาเดิม พันหลังวังกล่าวเสียงเข้มสายตายังคงจับจ้องอยู่ที่เหยื่อลำมหึมา และนี่แหละอันเสมือนก้าวต่อไปของวัยรุ่นที่หารเตรียมการปล้นเรือสินค้าระหว่างประเทศ ราตรีการในสลัมไม่เปื้อนน้ำกามมากมายเหมือนพัดพง ไม่รู้เหมือนย่านเกสรไม่โรยน้ำตาเหมือนละครวิทยุแต่มั่งคั่งเศรษฐีเสียงถอนหายใจและภาษาหยาบคลาน แผ่นเหล็กจากฝั่งท่าเรือดังกังวานบอกเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา มีท่าเรือลุกขึ้นปิดวิทยุทรานซิสเตอร์ พันหลังวังเปิดฝากล่องกระสุนจุดสามแปดบรรจุเข้าโม่ สิงห์ไผ่ตันกับต้องคลองเตยแบ่งลูกซองเบอร์ยี่สิบยัดลงกระเป๋าหลัง ใครขับเรือยนต์เร็ววะไอ้หมี หนุ่มรูปงามใจทมิฬย่านวังบูรพาเอ่ยเป็นคนแรกรับวันใหม่ ไอ้จุนลงหมู วัยรุ่นชื่อหมีตก ทำไมมึงเรียกเอาไอ้จุนวะ ต้องคลองเตยอุทานถามระคนขุ่นเคือง มนุษย์อย่างมันน่ะมือลิงสมองไว ไอ้คนผมหยิกหย่อยว่า เรื่องงานก็เรื่องงานสิวะเรื่องส่วนตัวของมึงขอให้คิดบัญชีกันเองไอ้ต้อง ถ้ามันหักหลังอ่ะ กูยินดีล่าหัวมันร่วมกับมึง ถ้อยคำของหมีท่าเรือย้ำหนักแน่น สมอพันวังหลังหัวหน้าทีมสั่งการเขาเรียกทุกคนซักซ้อมประสานงานอีกครั้งอย่างรอบคอบ ในที่สุดก็เกิดข้อบกพร่องสำหรับการล่าถอยเมื่อถูกติดตามและถูกล้อมขณะลงมือทำงานตลอดไปถึงพาหนะการรับช่วงสินค้าขึ้นจากเรืออีกทอดหนึ่ง ด้วยเหตุนี้จึงสร้างความงุนง่านแก่ดาวดังวังบูรพาจนถึงขนาดชี้หน้าด่ากราดพรรคพวกทุกคนกูไม่ได้มาร่วมเล่นลิเกนะเว้ยหรือเป็นตัวประกอบถ่ายหนังบู๊กับพวกมึงนะ ทุยระยำ คิดจะเข้าปล้นไม่คิดหาเจ้าทางป้องกันมาถูกล่าบ้าง ทุกคนเงียบกริบคลายยอมรับกับความจริงที่เขาพูด จากนั้นเขาเริ่มอ่านไปถึงต้นเหตุที่ตนถูกสิงห์ไผ่ตันชักชวนให้ร่วมเป็นหัวหน้าทีมปล้นกลางเจ้าพระยาคืนนี้ออกกลางหลัง เขาคิดในใจ ใช่แล้วส่วนใหญ่ทุกคนที่อยู่เบื้องหน้าใจถึงมือไวกล้าได้เสียมีประสบการณ์ทางตีชิงวิ่งราว มีพื้นฐานการศึกษาต่ำยากจนแต่เมามัวมั่วการพนัน ใช้เวลาส่วนใหญ่สิ้นเปลืองอยู่ตามโรงบิลเลียดร้านกาแฟซ่อง บ่อนสนามมวยและสนามม้าอีกกระทั่งเดินเข้าออกคบค้าสมาคมกระสิงอมควันตามโรงยาซึ่งส่วนใหญ่มีประวัติทางอาชญากรรมระดับเขี้ยวลากดิบชีวิตของเขาทั้งหลายจึงซึมซับเอามาจากแบบพ่อเอาแบบแม่ ลอกเลียนเทคโนโลยีในทางลบมาผิดผิด มาดูภาพยนตร์สิ่งที่ได้ไปคือบทพระเอกมีความเก่งกาจและดาวร้ายก็เหี้ยมหาญเจ้าชู้อย่างมหาวายร้ายเห็นผู้หญิงเหมือนโอเลี้ยงลากรถ ความจนไม่ใช่ความน่ารักในทุกประการ แต่อ้อนแต่ออกเมื่อรู้จักตัวเองเห็นพ่อกับแม่นั่งเฝ้าวิทยุเราฟังละครวิทยุฝันเฟื่องว่าตนอาจเป็นลูกหลานท่านเจ้าพญานาหมื่นเป็นผู้ดีตกยากที่ชีวิตบิดผันเพราะถูกริษยาจากผู้ร่วมตระกูลพระเอกจนนางเอกรวยหรือนางเอกเป็นแก้วกลางสลัมส่วนพระเอกขี่รถเก๋งคันใหญ่ เหล่านี้พันหลังวังจึงเข้าใจว่าทำไมเขาจึงถูกชักชวนให้ร่วมปล้นเรือสินค้านอตัน ยิ่งคิดก็ยิ่งเห็นลึกไปว่ามันคือผลมาจากบุคคลกลุ่มเดียวหวังสร้างประโยชน์เฉพาะตน โรยยาหอมเคลือบยาพิษทางปัญญาปิดประตูชัยแห่งการไขว่คว้าหรือต่อสู้ตามสภาพที่เป็นจริงเสียสิ้น พอราชรถมาเกยรางวัลที่ลอตเตอรี่ออกเพื่อกอดเงินแสนเงินล้านกลายเป็นเศรษฐีในพริบตา เมื่อวิมานทลายหมดช่องทางอิ่มเอมความสุขกายสุขใจตามที่ฝัน ช่องทางใหม่ความฝันใหม่ก็เลยไปให้ดาวดังวังบูรพาเข้าไปร่วมเกมมหาภัย และเมื่อคนอยากเขามีส่วนร่วมเดิมพันไอ้เรื่องวิ่งชนตำรวจแล้วค่อยคิดหาคลำช่องทางจึงไม่อยู่ในวิสัย หลังการใคร่ครวญอย่างหนักพันหลังวังก็เปิดปาก ใครหารถได้สักคันไหม เมื่อไหร่ ต้องคลองเตยถาม เดี๋ยวนี้ ไอ้ไปคอยรับสินค้าที่เราปล้นขึ้นมาจากเรืออีกทอดนึง นี่จะตีหนึ่งแล้วไอ้ต้อง หากหาได้ก็รีบไปและให้รถไปคอยยังจุดที่เราจะขึ้นฝั่งนั่นแหละ อย่าลืมปิดปากตัวเองไอ้คนขับรถต้องรู้อย่างเดียวว่าไปรับพวกเราแล้วได้เงินงาม ตีสองเสร็จๆวัยรุ่นคลองเตยกลับมาอีกครั้งพร้อมความสำเร็จ หกชีวิตยกขบวนออกจากแหล่งบัญชางานอุบาทชั่วคราวมุ่งลงริมเขื่อนเจ้าพระยากลางรัตติกาลอันเยือกเย็นด้วยไอหมอก จุนโรงหมูขยับลุกจากท่านอนชมเดือนขณะได้ยินเสียงหมีท่าเรือเรียกอยู่บนฝั่ง นักแทงคอหมูมือฉมังคว้าพายคัดน้ำจนเรือเบนเข้าชิดฝั่งนี่เว้ยเพื่อนพันหลังวัง หัวหยิกตัวดำแนะนำ ทั้งสองเจ้าถิ่นกระชับมือกันประดุจน้ำใจจนประสานสาบานน้ำจิตกันกลางม่านมืดณริมฝั่งเจ้าพระยา ทุกคนลงเรือเจ็ดดาวปล้นเบิ่งตาไปยังดวงไฟสว่างไสวกลางแม่น้ำแล้วงำเงียบความรู้สึกของตน ขอให้โชคดีทุกคน ไอ้จุนเอ่ยขณะปาก้นบุหรี่ลงน้ำเตรียมติดเครื่องมือ ถ้าโชคเลือกก็โชคกันทุกคนนะ คู่แค้นเก่าถิ่นคลองเตยสวนควันทันที ไอ้สัตว์ด้อง วัยรุ่นโรงหมูหันขวับพร้อมกับหลุดคำชม มึง ไอ้มันหมา ไม่มีปลีกองบรรเลงยุทธการร่างเพียวขาวสูงกระโจนถึงตัวด้องคลองเตยจนเรือโคลงเกือบคว่ำเจ็ดชีวิตบนเรืออลหม่านสองคู่อาฆาตฟัดกันจนเรือคว่ำ กว่าจะแยกสองวัยรุ่นผู้สร้างเรื่องวุ่นวายก่อนเปิดศักราชปล้นเรือสินค้าบรรทุกระหว่างประเทศแล้วพาแยกขึ้นฝั่งได้เล่นเอาทุลักทุเลหอบหายใจไม่ผิดควายเพิ่งหลุดออกจากแอกแรงงาน อารมณ์บูดเกิดกับพันหลังวังจนถึงกับยึดปืนทั้งสองฝ่ายและประกาศลั่นริมฝั่งเจ้าพระยา กูไม่เล่นแล้วเว้ย กัดกันยังกับหมาหวงตัวเมีย เอาละเลิกแผนชิบหายนั่นเสียมึงสองคนอย่าฟัดกันไปท้ายโกดังนู่น ดีว่าดึกโขอยู่ไม่เช่นนั้นเรื่องราวคงอึกทึกเอากัน สิงห์ไผ่ตันดึงด้องคลองเตยเดินนำลับหัวมุมโกดังเก็บสินค้าเข้าไปก่อน หมีท่าเรือกับจุนโรงหมูและพันหลังวัง พร้อมด้วยบริวารอีกสองหน่อตามไปห่างๆด้านหลังโกดังมีแสงไฟนีออนดวงเดียวให้ความสว่างจนเห็นเวทีประลองยุทธชั่วคราวกลาดเหลือไปด้วยเศษลังไม้ช้ำชาและเศษกระดาษ เหลือลานโล่งพอเหมาะกับเวทีอยู่เพียงหย่อมเดียว ตรงนั้นเป็นยังไงเพื่อน สิงห์ไผ่ตันถามวัยรุ่นทั้งสอง เหมาะกับใจกู นักแทงคอหมูระเบิดคำถ้าอย่างนั้นไปคุ้มค่านะ มึงเลือกไม้คนละอันในกองนั้นมาบรรเลงกันเลยไม่มีกรรมการหรือกติกาผลแพ้ชนะอยู่ที่มึงทั้งคู่นั่นแหละ นักบูถิ่นเดียวกันทว่าอยู่คนละบางต่างคนต่างกระโจนเข้าหากองไม้ราวกับลูกปืนคอหลุดทะยานออกจากเบ้ากระบอกโลหะ เสียงผลึกดังขึ้นจากน้ำมือไทยยามตรงตึกโอบี กรรมการชุดสีน้ำเงินให้สัญญาณเริ่มต้นราวีอยู่ไกลลิบ แต่ด้านหลังโกดังเสียงไม้กระทบไม้ดังสนั่นต่างมุ่งมาพิฆาตกันยิ่งกว่าไทยพบพม่าสมัยโบราณ ถ้าออกไปในความมืดหมู่บ้านสลัมนับพันหลังคาเรือนเหมือนป่าดิบอันสงบ ทุกๆชีวิตภายใต้หลังคาป่าน้ำคลำหารู้ไม่ว่ายังมีสองพยัคฆ์มุ่งตะปบกันเพื่อชิงหรือแย่งตำแหน่งความหายนะร่วมกันราวกับชีวิตไม่ต่างหยดน้ำเน่าใต้ถึงที่ซุกหัวนอนของตน การหักล้างยังไม่ยอมยุติตราบที่แรงโทสะและความพยาบาทแรงกล้าโชนฉาเหมือนตะกั่วในเบ้าหลอมขยายตัวเป็นหยดน้ำไฟในเตาเมื่อหมดเชื้อไม่มีคนเติมการดับมอดคงไม่นาน ดุจเดียวกับการโรมรันด้วยกำลังทั้งสองต่างยืนแทบไม่ติดส่วนเซซ้ายขวาหน้าหลัง เหลือทนมองสภาพดังกล่าวพันหลังวังส่งปืนให้สิงห์ไผ่ตันทั้งสองกระบอก แล้วสั่งก่อนหนีพ้นจากเหตุการณ์นั้น คืนปืนให้มันสองคนนั้นด้วยกระสุนอย่าให้เด็ดขาดกูไปก่อนเว้ย วิกฤตการบ้านเมืองภายในประเทศเกิดระส่ำระสายหนักสังคมเศรษฐกิจการศึกษาตลอดจนความสามัคคีของคนชั้นบริหาร แม้กระทั่งคนมีเกียรติในรัฐสภาของประชาชนก่อวันให้เกิดการแตกแยกวุ่นวายหนัก นักการทหารที่กระโดดลงมาเล่นการเมืองเตรียมสร้างฐานกำลังอิทธิพลทุกด้านทุกทาง ผู้นำตำรวจพยายามสร้างกองทัพตำรวจเลี้ยงนักเลงระดับเซียนไว้เป็นหัวคะแนนเพราะกับนักลงทุนเปิดหนังสือพิมพ์ให้เป็นกระบอกเสียงของตน สนับสนุนพรรคพวกโจมตีฝ่ายตรงข้ามจนชาวบ้านอ่านพบแต่สิ่งพิมพ์เลว หนังสือพิมพ์ประเภทหัวเขียวหัวแดงหลากสีเปื้อนปกไปหมด คล้ายลางวิบัติมาเยือนรัฐบาลผู้เฒ่าจอมพลกระดูกเหล็ก บทบาทของผู้มีอำนาจทำสงครามหักล้างกันอย่างสงบเงียบละทิ้งประชาชนอยู่กับพยันตรายร้อยแปด ชาวอีสานประสบความอดอยากยากจนถึงขนาดนี้ความกันดารของธรรมชาติออกตรอนหากินเลี้ยงชีพไปทั่ว กรุงเทพจึงเป็นศูนย์กลางต้อนรับชาวอีสานอย่างล้นหลาม เมื่อยังไม่มีที่ไปก็อาศัยนอนระเกะระกะตามสถานีรถไฟบ้างวัดวาอารามบ้าง ตกมาถึงรูปการเช่นนี้เสถียรภาพของผู้ยิ่งใหญ่เริ่มคลอนแคลนหนัก แต่แทนการหันกลับไปดูแลทุกสุขประชาชนกลับคอยจับจ้องโค่นล้มชิงอำนาจกัน แล้วเหตุร้ายตามที่คนเกือบทั้งประเทศคาดฝันก็เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน คณะทหารทำการปฏิวัติยึดอำนาจรัฐบาลเก่า จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ขึ้นครองอำนาจการบริหารประเทศ เรื่องราวของผู้ใหญ่ในแผ่นดินบรรดาวัยรุ่นผู้เกิดสลัมทางปัญญายังคงลำพองขนองไปคล้ายตามรอยผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจ วาดหัววาดหางหักล้างพล่าผลาญกันจนสนุกไปตามวัยประลัยกัลป์ ขณะบ้านเมืองร้อนเป็นไฟ จอมประลัยกัลป์อีกดวงหนึ่งกับรุ่งโรจน์คู่ฟ้าอมรมหานครอันยุ่งเหยิง เขาคือเจ้าของนามและฉายา ปุ๊ระเบิดขวด หลังโรงเรียนเลิกวันนั้นบริเวณสิบสามห้างบางลำพูมีข่าวสะพัดในหมู่วัยรุ่นถึงการนัดยกบางถล่มกัน ระหว่างกลุ่มอดีตนักเรียนดีๆแต่หัวใจใฝ่เดินบนถนนเด็กดัง ยุทธการนี้จึงเกลียวกราวไม่ต่างภาพยนตร์และเพลงไอ้เสือหาญของเอลวิส เพรสลีย์แหวกตลาดวัยรุ่นเมืองไทย ดำนานาหัวหน้าบางถิ่นตลาดนานา เรือนกายเตี้ยล่ำหม้อโต ตาแดงเลือดไปด้วยสายเลือดเริ่มปรากฏแววนักสู้จากเด็กหน้าโรงหนังบุษยพันธ์ไต่เต้าลุยเลือดจนนิดบางลำพูเลี้ยงไว้เป็นมือตี ส่วนดาวดังประลัยกัลป์ปุ๊ระเบิดขวดมีที่มาต่างกันกับฝ่ายตรงข้ามลิบลับ หากเปรียบกันก็ไม่ผิดกับนักเลงสลัมกับนักบูทรงภูมิฉะนั้นยามตะวันร้อนสิบสามห้างด้านหลังวัดบวรนิเวศจึงคลาคล่ำเตร็ดเตร่ไปด้วยประดาววัยรุ่นมากหน้าหลายตา นครบาลชนะสงครามเจ้าของท้องที่ยุคนั้นเหมือนมีเจ้าหน้าที่เพียงสามคนคือสารวัตรใหญ่ร้อยเวรกับสิบเวรประจำสถานีเท่านั้น ย่านบางลำพูจึงปลอดอันตรายมือกฎหมายอำนวยประโยชน์ให้กลุ่มเยาวชนหักหานผลาญตำราและอนาคตกันอย่างสะดวกโยธิน ดำนานาปรากฏตัวขึ้นก่อนทางด้านฝั่งตลาดสามยอดโดยมีบริวารล้อมหน้าหลังราวกับเจ้าของตำรับการปฏิวัติเจอถูกจี้ตัวกระทำรัฐประหาร ครู่เดียวแท็กซี่สามคันก็พุ่งปราดเข้าจอดชิดฟุตบาทด้านหลังกำแพงวัดบวรนิเวศ ปุ๊ระเบิดขวดเปิดประตูพรวดออกมาและตามติดด้วยบริวารนับสิบ